ล่าสุดออกมาพูดเองเลยต่าย ชุติมายืนยันยังโสด 100% ต่าย ชุติมายืนยันเองยังโสด 100% เรียกได้ว่าหลังวันก่อนคุณแม่คนสวยของน้องพี่พิมพ์สาวต่าย ชุติมาไปร่วมพูดคุยในรายการคุยแหลกแดกดึกของพิธีกรคนดังมดคชาภาและมีบางช่วงบางตอนที่ได้มีการพูดถึงเรื่องหัวใจกันและมีการรายงานข่าวคลาดเคลื่อนออกไประบุว่าแม่ต่ายไม่โสดมีหนุ่มดูแลหัวใจแล้วนั้นล่าสุดต่าย ชุติมาได้ชี้แจงถึงประเด็นนี้ให้ชัดๆอีกครั้งผ่านการโพสต์อินสตาแกรมระบุว่าพูดตรงไหนคะว่าคุยอยู่ข่าวเดี๋ยวนี้ก็คือเขียนตามที่อยากจะเขียนหรือเขียนตามความรู้สึกไม่ได้เขียนตามความจริงอยากรู้ความจริงมาอ่านสำนักข่าวเพราะอากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยนะคะนะคะนะคะเอาเป็นว่าใครที่ยังเข้าใจแม่ต่ายผิดให้รับทราบข้อเท็จจริงตามนี้เลยจ้ะยังโสด 100% นะคะทุกคน